โคตรเท่เลยดูเป็นน้ำยาแบบหายตัวอันนี้ไม่กล้ากินนะคะฝามีลายเครื่องรางยมทูตด้วยนะคะ <laughs> แต่ช้าแต่โชคดีมัดได้โว้ยโอ้ยมัดไม่ได้ <laughs> แกมันเป็นเชือกปลอม สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ห้องต้องประสงค์ เอาล่ะวันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลยเราจะมา unbox นะคะดดดำดำดำเอ้ยเราจะมา unbox ของกันซึ่งของพวกนี้นะคะ ส่งตรงมาจาก London ประเทศอังกฤษนะคะ สืบเนื่องจากน้องเฟมัสเด็กฝึกงานของเรานะคะ ไปอังกฤษพอดี ก็เลยฝากเงินไปว่าช้อปปิ้งมาให้หน่อยงบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ส้ม ตอนนี้เฟรมาอยู่ที่ London โซโหนะคะ วันนี้เราก็จะมาซื้อของให้พี่ส้มนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกัน แตนแตนแตนเราก็ได้ของให้พี่ส้มแล้วค่ะสองถุงใหญ่ๆ ข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านพี่ส้มนะคะ
ตื่นเต้นมากเวอร์เพราะยังไม่ได้ดูเลยตั้งแต่ได้ถุงมา คือแบบว่าไม่ปลายตาลงไปมองเลยเว้ย เอาถุงไหนก่อนถุงนี้ก่อนแล้วกันนะคะหนึ่งสองสามดอบบี้ อุ้ยคนน่ารักเลยอะเราก็จะให้น้องมาเป็นเอลฟ์เฝ้าห้องต้องประสงค์ของเรา อันนี้ไม่มีราคาแปะไหมสามสิบปอนด์คูณซีกี่บาท อุ้ยลอล่าทำหน้าตกใจมากลอล่ามันต้องแพงอยู่แล้ว This is ของลิขสิทธิ์ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับน้องดอบบี้คนนี้นะคะน่ารักจังเลย ดอบบี้ก็จะเป็นคนเฝ้าห้องให้กับเรานะคะ นี่คือของชิ้นแรกนะ ต่อไปนะคะ เฮ้ย ฉันได้ไม้กายสิทธิ์มาเพิ่ม เอาล่ะ ฉันจะไม่ดูเฉลย ฉันจะลองเดาเอง เฮ้ย Hufflepuff ถ้าให้ฉันเดาโดยที่แบบยังไม่เห็นไม้ ฉันว่าของ Newt Scamander หรือเปล่า
เป็นของบ้านเลย
โอ้ยของบ้านเหรอ กรีดอุ๊ย สวยมาก แก มันสวยมากเลยอะแล้วพอแกซื้อมาหนึ่งบ้านอะฉันก็ต้องไปตามล่าหาอีกสามบ้าน
อันนี้เหลือกล่องสุดท้ายพี่ส้ม
จริงปะเนี่ย
มีอยู่
บ้านเนี้ยเหลือแค่กล่องสุดท้ายก็เป็นตัว badger นะคะ เฮ้ยโคตรเท่เลยอะความรู้สึกให้ความรู้สึกแบบกระทรวงเวทมนต์เหมือนกันนะ แบบด้ามจับตรงเนี้ย เฮ้ยสวยจังเลย เห็นไหมดวงฉันจะอยู่ Hufflepuff อะคือมันจะได้มันก็คือได้ไง ฉันนะมีเป็นอันที่เป็นฮอกวอตส์ก็คือเป็นอันใหญ่เป็นฮอกวอตส์เลยอะมีอันหนึ่งชิ้นต่อไป อันนี้คืออะไรเอ่ย Potions Cauldron เหรอ สิบสี่จุดเก้าเก้า ปอนด์นะคะ สิ่งนี้เป็นที่ปรุงยา แต่ว่ากินได้หรือเปล่า กินได้ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าอุปกรณ์ในการปรุงยาแล้วก็แค่ให้เราอะเติมน้ำเข้าไปเราก็จะสามารถกินมันได้นะคะ ขออนุญาตแอบแกะนะจ๊ะ เฮ้ยมันยังไงวะ อ๋อมันเป็นน้ำแก ถ้าว่ากันง่ายๆฉันว่ามันก็คือน้ำหวานเนี่ยแหละ Lion Heart Elixir อันนี้คือเป็นแบบว่าน้ำยาจากหัวใจสิงโตนะคะ แล้วก็มีเป็น Camouflage Potion Camouflage แปลว่าอะไรวะ Will you disappear in plain sight ก็คือเป็นน้ำยาแบบหายตัวอันนี้ ส่วนอันนี้คือ Quarantine อะไรเนี่ย Bravery every time อ๋อ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าหัวใจสิงโตไง ก็คือกินแล้วเราจะกล้ามากขึ้นอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้นะคะ The Taste of Truth No Lies นะคะ ก็คือเป็นน้ำยาที่พูดความจริงสำหรับน้องสีเหลืองอันนี้ จริงๆเขาบอกรสชาติด้วยนะ อันนี้เป็นรสส้มนะคะ แล้วก็อีกอันนึง uh, Will you fly like a wizard Power of a wizard วะก็คือเป็นแบบกินแล้วบินได้นะคะ อันนี้เป็นรสองุ่น เป็นน้ำสีฟ้า เฮ้ย มันเท่มาก ถามว่ากล้ากินไหม ไม่ <laughs> ไม่กล้ากินนะคะ แกกินแล้วเดี๋ยวมันหมดทำไงอะซื้อมาจากเป็นร้านแบบแฟนดอม เป็นร้านที่แบบเหมือนเป็นแบบ fan-made หน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ง่ายๆเลยมันคือเป็นไซรัปนี่แหละ เป็นน้ำหวานนะคะ น้ำเชื่อมที่ให้เราเติมน้ำเพื่อเจือจางมันแล้วเราก็กินมันเข้าไปได้นะคะหนึ่งอันสามารถทำน้ำดื่มได้สิบแก้วนะคะ อันนี้นะเฮ้ยเท่ว่ะ ต่อไปทะดามทำทะดามทำทำ ทะดามทำกำลังมองเทียบกับอันนู้นทะดำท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 ะดำอยู่มองสิทะดำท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 ำอันนี้สิบสองปอนด์นะคะ น่าจะเป็นถุงผ้าลายเดียวกันไหมเฮ้ยคนละคนละลายหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยลายเดียวกัน แต่ว่ามันคนละแบบปะเป็นผ้าลายบัตเตอร์เบียร์ก็คือเป็นเหมือนกึ่งกึ่งแบบผ้าประดับตกแต่งบนโต๊ะนิดหนึ่งนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะของถุงนี้ สิ่งนี้คือ The Amazing Magic Meter นะคะ อันนี้ราคานะคะ เก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์นะคะ เมื่อเราแกะออกมานะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ วิธีเล่นของมันก็คือ โคตรเท่เลย เฮ้ย ไม่ไหลลงว่ะ
ก็จับข้างบนด้วย
อ๋อ มีใครอธิบายเป็นแบบวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายๆไหมคะว่า ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพราะที่ฉันอยากรู้มาก เฮ้ย มันเหมือนเดือดเหมือนกันนะ เวลาฟองอากาศมันมา เห็นปะ ประมาณนี้แหละ ถุงที่สองนะ ทุกคนรู้หรือไม่ว่า Harry Potter หมายถึงว่าคอลเลกชันของ Harry Potter ณ ปัจจุบันเนี้ยมีเครื่องสำอางด้วยนะทุกคน Hogwarts Eyeshadow Palette นะคะ สวยเด้เนื้อสีของเขานั้นจะเป็นยังไงนะคะวิโอเคอยู่นะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย pigment เขาแน่นนะเธอ ว่าไม่ได้นะ ลองแบบสีแดงแบบสีที่มันไม่มี glitter เฮ้ย เฮ้ยว่าไม่ได้นะ สวยนะเธอ สีทองเหรอ โอ้โห แกสวยมาก ขอสีเขียวหน่อย อุ้ยอันนี้เป็นเขียวแบบออกเหลือบดำๆเว้ย เขียวที่เหลือบดำเหมือนกับมาซีฮิลินก็จะแบบอยู่กับศาสตร์มืดอะไรอย่างเงี้ย แกมันสวยมากเลย อันนี้สำหรับ palette นี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ประมาณนะคะหกร้อยห้าสิบบาท เขาต้องมีอะไร แปรงแต่งหน้าเครื่องรางยมทูตค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้สามารถไปซื้อกันได้ที่ Harry Potter Shop นะคะ ก็คือเป็นของลิขสิทธิ์เลยนะอันเนี้ย สำหรับแปรงของเขานะคะก็จะเขียนว่า Deathly Hallows นะคะ หรือว่าเครื่องรางยมทูตนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเครื่องรางยมทูตแบบเหลือบๆตรงนี้ มันจะแบบเหลือบๆเห็นปะเออ แล้วก็ข้างหลังจะชัดขึ้นหน่อยไหมเอ้ยนุ่มมากเลย มี powder brush แปรงปัดแก้ม มี foundation brush ก็คือใช้ทารองพื้น มี contour eyeshadow นะคะ แล้วก็มีตัว angle eyeliner blush นั่นเองสำหรับเจ้าเซตนี้นะคะ มีราคาถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน กับอีก เจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง แปรงเป็นอะไรที่เราสามารถใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้แบบใช้แล้วหมดแล้วก็แบบทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มนะสำหรับอันนี้นะคะ ต่อไป ยังคงแต่งหน้ากันอยู่นะคะ นี่เรามีลิปสองอันนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็น Luna Lovegood นะคะ Color Changing Lipstick นั่นเอง ก็คือน้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะคะ แท่งข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ เฮ้ย นั่นคือลิปมันเปลี่ยนสี ฉันทากับปากฉันได้ปะได้สีของตัวเอง วิก็ให้ความรู้สึกเป็นแบบว่าลิปมัน แต่ว่าไม่ได้ชุ่มชื้นขนาดนั้นนะคะ อันนี้ราคาไทยจะตกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาท นะคะ เขาสลัก เอช พี ไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือ Harry Potter นะคะ ต่อไปเป็นแท่งนี้ดีกว่า อันนี้เป็น Deathly Hallows Black Lipstick ก็คือลิปเครื่องรางยมทูต ลิปสติกเครื่องรางยมทูตนะคะ นี่ตรงฝา ตรงฝามีลายเครื่องรางยมทูตด้วยนะคะ ตื่นเต้นว่ะหนึ่งสองสาม แต่เขามันดำเมี่ยมเลยครับ
เอาเรื่องเลย
อันนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ <laughs> ทำทำไม อยู่ดีๆฉันก็เป็น Maleficent well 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 สวยอยู่เด้ก็คือจะใช้ในตอนที่แต่งแฟนซีฮาโลวีนลุคแม่มดอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตลบแล้วกันเนาะเดี๋ยวเด็กๆกลัวนะคะ เฮ้ยนี่ถือว่าน่ารักนะ แล้วก็ราคาแบบว่าราคาไม่ได้แพงเวอร์ ก็คืออยู่ในประมาณแบบสามร้อยบาท กลมๆคือสามร้อยบาท ก็คือดีเลยอันนี้น่ารักมากนะคะ ต่อไป ฉันแอบเห็นว่าอันนี้มันแบบมีน้ำหนักน้องคนนี้ เฮ้ย แกรู้ป่ะถ้าฉันกินกาแฟใหญ่ขนาดเนี้ยก็คือไม่อยู่ได้ทั้งวันและทั้งคืน แต่ความน่ารักอ่ะไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้เว้ยอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ
เฮ้ย
น่ารักมากคนน่ารักเลยมีจดหมายอยู่ข้างในด้วยอ่ะคือแบบจริงๆคือมันไม่ต้องมีก็ได้อันนี้ราคาสิบสองปอนด์นะคะอันนี้ประมาณห้าร้อยยี่สิบบาทถามว่าคุ้มไหมบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่ามันบักเอฟมากนะคะคือใส่ซุปแล้วก็กินอิ่มได้นะคะอันเนี้ยแกแก้วอะไรใส่กำปั้นเข้าไปยังมีที่เหลือดูดิใส่มือได้สองข้างอ่ะใหญ่มากต่อไปค่ะนี่คือ Harry Potter Collection นะคะ Diagon Alley Shop Sign Pin Set เป็นสัญลักษณ์ร้านค้าที่อยู่ในตรอก Diagon นั่นเองนะคะนี่เลยเธออันแรกคือมาดามเอาละยากละมาลกินเนาะยากละฉันจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็นร้านตัดชุดพ่อมดแม่มดนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเกมกลวิเศษวีสลีย์นะคะแล้วก็ Makers of Fine Wand อ๋ออันนี้ Ollivander ทำไม้กายสิทธิ์นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ Flourish and Blot ภาษาไทยคือตัวบรรจงและหยดหมึกคือต้องนึกนานมากน่ารักมากถามว่าได้ใช้ไหมเก็บ คือพินพวกนี้ไม่กล้าไม่กล้าติดกระเป๋าแล้วพกออกไปข้างนอกจริงกลัวแบบหายกลัวถลอกกลัวทุกอย่างอันนี้ก็จะถือว่าเป็นของสะสมต่อไปมาถึงชิ้นสุดท้ายจากประเทศอังกฤษของเรากันแล้วชุดนอนเพราะว่าเราเป็นชุดนอนเลเวอร์นะคะหัวเราะอะไรอ่ะ
มีไซส์เดียว
แต่ฉันกำลังรู้สึกว่ามันใหญ่มากเลยเหมือนกันนะ ที่ต้องลุ้นคือเอวได้ไหมเพราะอะไรรู้ป่ะเคยไปซื้อชุดนอน Kate Spade ที่อเมริกาลายน่ารักมากสีฟ้ามุ้งมิ้งมีที่คาดปิดตาโคตรน่ารักตอนแรกอะคือไปดูมามีไซส์ S แล้วก็ยังลังเลว่าเอาดีไม่เอาดีคือแบบจะมาแค่ซื้อชุดนอนเหรอก็เลยไปเดินเที่ยวดูอย่างอื่นแล้วพอตั้งใจว่าเออกลับไปเอาละกันเพราะยังอยากได้อยู่กลับไปเอาปุ๊บเหลือแต่ M แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ย M ไม่แย่ซื้อมาสรุปไงรู้ป่ะกูต้องเอาหนังยางมัด กางเกงเรื่องจริงเพราะว่าไซส์ M ฝรั่งอ่ะก็คือหลุดไปเลยอันเนี้ย L เรามาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าจะใส่ได้หรือไม่เสื้อได้อยู่แล้วเพราะว่าเสื้อมันก็แบบเออเอ้ยไม่ใหญ่นะ อาจจะเป็น L เด็กก็ได้อันนี้เขียนว่า exceptionally ordinary นะคะนะคะลุ้นตุ๊กกางเกงเนี่ยอันนี้จริงเอาจริงๆ
โอ้ยเห็นในกล้องยังรู้เลยเมื่อกี้
แต่ช้าแต่โชคดีมัดได้โว้ยโชคดีโว้ยมัดได้เฮ้ยมัดไม่ได้ แกมันเป็นเชือกปลอมฉันรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วล่ะก็คือตัวเนี้ยกูก็ต้องใช้หนังยาง
ไม่ก็เสื้อใส่เองกางเกงพี่โจ๊กแบ่งกัน
มัด ตอนเนี้ยกำลังนึกภาพพี่โจ๊กใส่กางเกงลายนี้อยู่ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราได้มาในงบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่งตรงมาจาก London ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ดีนะ อันนี้คือแบบน้องอ่ะ น้องช็อปเองไง น้องก็ยังไม่กล้าซื้ออะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าถ้าตัวเองไปเองก็น่าจะมีล้มละลายได้นะคะ เหมือนตอนไปนิวยอร์กนะคะ ก็เฝ้าฝันไว้วันหนึ่งว่าอยากจะไปอังกฤษด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉันอยากจะไปเที่ยวทุกที่ที่เป็นที่ Harry Potter ให้ครบ ใครอยากจะดูขอกำลังใจด้วยการกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ เวลาแจ้งเตือนอ่ะกดเข้ามาดูด้วยนะคะทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าเกี่ยวกับแฮร์รี่ก็ได้พิมพ์มาได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ